ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจําวันที่20ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไทยสอยโดนไม่ทนแล้วล่าสุดครับพระอุแนวยาวสวนกลับเขมรถึงกับต้องออกมายิงใส่ทหารไทยเราบริเวณบื้นทตาควายทันที พร้อมกับอัปเดตล่าสุดครับวิบากกรรมฮุนเซนทับเรือพร้อมชนซึ่งตอนนี้รอไฟเขียวเพราะโดนป่วนตลอดแนวโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทงเรากันก่อน,อนที่ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับเพราะมีรายงานออกมาเกี่ยวกับโซนบริตต์กองทัพที่2ครับที่ด่านคำเมนนั้น มีการยิงหนังสติ๊กใส่ไทยเราครับบริเวณปราสาทตาควายแถมมีการตะกวนย,ยั่วยุด่าทอหนังไในเราอย่างต่อเนื่องกับฝั่งของเขาเ,เองที่เหมือนเขาเองก็เริ่มจะมายั่วยุหนักข้อเข้าทุกวันนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็เป็นการสรุปสถานการณ์แนวชายแดนของกองรับปัทที่2เองครับที่ได้ออกมาบอกว่าพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับตรวจพบโดนบินตรวจการ เหนือภูมะเขือ3าลำครับเห,เหนือพรานยาวสี่ลำเหนือภาษาตาควาย1ลำเหนือพื้นที่ช่องโอบก1ลำแล้วก็ช่องสายตะกูอีก1ลำพร้อมกับทาหารกบูชาครับได้ทําการก่อกวนยิงหนังสติกเข้ามาใส่ฝ่ายไทยเราแล้วก็ยังมีตะโกนด่าทอยุ่ยุยุบริเวณทิศตะวันออกของภาษาตาควายซึ่งก็ยังพบทหารกพูชานั้นอีก10นายครับพร้อมกับอาวุธประจํากายกําลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนนะ ซึ่งก็าคาดว่าเป็นการเดินละตะเวนในพื้นที่ด้วยซึ่งเราได้สังเกตครับทางภาพและก็ข้อมูลที่ได้มานั้นฐานที่มั่นของขเขมรกับฝั่งไทยเราเนี่ยอยู่ใกล้กันมากบริเวณปราสาทตาควายหรือว่าเนิน350ซึ่งใกล้กันแบบระยะประมาณ50-80เมตรได้นะครับคือมองกันก็เห็นเลยแล้วโซนตัวนั้นเนี่ยมีการทางป่าเห็นกันชัดเจนมากขึ้นนะครับมีเบงแก้สแลมดำเนี่ย ที่เอามาขึงบางสายตาเอาไว้อยู่ซึ่งในโซเบอรี่ของรัฐบาที่สองครับก็ไม่ใช่เพียงแค่บริเวณปราสาทตาควายเท่านั้นที่ยังคงเฝ้าระวังสูงสุดอยู่นะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ช่องอันมะโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาครับว่ากองกําลังกัมบูชาก,กับไทยเราได้มีการพบปะกันแบบ5ต่อ5้าณจุดผ่านแดนที่บริเวณช่องอันมาครับ<ๆ>เพื่อหาเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตามและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งพื้นที่ตรงนี้ณจุดนี้ครับขาเมนก็ ยังพบปะพูดคุยกับฐานไทยเราอยู่แต่ก็ยังมีการยั่วยุนะไม่มากก็น้อยถึงแม้ว่าจะมีการเจราจาหยุดยิงหรือว่าจะมีการประชุมต่างๆขมรก็ยังไม่ได้หยุด แต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว,ว่ารอดีเดย์ครับรอวันตัดสินรอไฟเขียวกับการที่ขมิบปวนตลอดแนวแบบนี้ล่าสุดครับกองทัพเรือหรือว่าชฉกรนาวิกตราดนั้นได้มีการตัดเส้นทางใหม่หลบสนามทุนระเบิดเข้าไปยังพื้นที่บ้าน3าหลังครับบริเวณพื้นที่ตำบลชําราก <c oughs> เนื่องจากเพราะว่าฐานขมนิบทำผิดข้อตกลงเข้ามายังพื้นที่ที่เป็นเขตปลอดทหารซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับทัพเรือของเรานั้น ก็เคยนำกำลังมาทำลายบ้านสามหลังไปแล้วเมื่อ29กันยายนที่ผ่านมาแต่เราไปไว้ใจเกินไป จนต่อมาาเมนนั้นเข้าไปอยู่ครับฝ่ายไทยเราพยายามผลักดันแต่ก็เกิดการเผชิญหน้ากันซึ่งก็มีการเจราจากันนะครับบอกว่าขาเมนต้องออกไปแต่ขเมนก็มีการประท้วงไทยเราเลยว่าไทยเราทำผิดข้อตกลงส่วนกองรับเรือของเราครับมีการยื่นคําขาดให้ด่านาเมนนั้นออกกําลังจากพื้นที่แต่โดยดีตอนนี้ขเมนก็ยังไม่ได้ออกจากพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ต้องรอจังหวะที่เหมาะสมนะและก็ต้องรอดูท่าทีการเจราจาครับในช่วงอาเซียนสมิยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดตุลาคมนี้ก่อนรวมไปถึงยังคงต้องรอไฟเขียวเพร ว่าหากเราใช้กําลังเนี่ยบุกเข้าไปในพื้นที่บ้านสามหลังแล้วในบริเวณบ้านชํารากอาจจะเกิดการประทะก,กันและก็อาจจะทําให้การประทะนั้นขายายวงกว้างเชื่อว่าอาจจะตลอดแนวนะครับรอบนี้อาจจะมีแถวบ้านหนองจานก่อรั้ได้หนึ่งมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเกิดมีการประทะก,กันขึ้นมาซึ่งเรื่องเกี่ยวกับโซนจังหวัดตราดนั้นดูเหมือนกําลังตึงเครียดและก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะขาะมรยังมึนอย่างต่อเนื่องมาจับฐานที่มัน่นมาจาับปืนที่ได้เปรียบเอาไว้ก่อนซึ่งเป็นการฉกฉวยโอกาส ที่คอมเมนต์เคยทาอยู่แล้วก็คงต้องรอติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราแต่อีกจุดหนึ่งครับก็เป็นในเขตชายแดนล่าสุดครับกองกําลังบุรพามีการเปิดปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบ้านหนองจานแล้วซึ่งก็เป็นการรายงานล่าสุดออกมาครับว่าได้มีการปฏิบัติเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับบ้านหนองจานเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเก็บบริเวณบ้านหนองยาแก้วซึ่งก็สามารถครอบคลุมได้100เปอร์เซนต์และรายงานล่าสุดครับก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดบริเวณบ้านหนองจานแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการสำรวจ พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยนะโดยเฉพาะหลักเขตที่47-48ครับสามารถตรวจพบทุนระเบิดจำนวน4ทุน่นได้แก่ทุ่นระเบิดชนิดระเบิดอยู่กับที่ PMD 6M ครับจำนวน1ทุ่ทุนในสภาพชำรุดแล้วก็ยังมีทุนระเบิดชนิดสะเก็ดระเบิด PMN ครับจำนวน3ทุนในสภาพที่พร้อมใช้งานคือถ้าเกิดเราเหยียบไปปั๊บเนี่ยมันสามารถทํางานได้ทันทีสาหรับทุนระเบิดที่เราเห็นล่าสุดโดยทางหน่วยชุดเก็บกู้ทุนระเบิดครับก็ทําการเก็บกู้ทุนระเบิด3ทุนซึ่งก็ยังอยู่ในระหว่างการวางแผนเข้าเก็บกู้1ทุ่ทุนเนื่องจากตําแหน่งที่พบนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลําบากต่อการเก็บกู้และก็จําเป็นต้องใช้ชุดเก็บกู้ที่มีความชํานาญ และก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงมากๆกับการเก็บที่บ้านหนองจานนะครับตอนนี้เราก็เริ่มขยายวงในการเก็บกู้มากขึ้นวันหนือแก้วอย่างที่ผมอบอกไปครับ100%กับพื้นที่ที่เรายุดได้แต่ว่าตอนนี้บ้านหนองจานครับเราก็เริ่มทยอยเข้าบื้ีกันมากขึ้นซึ่งก็ยังมีอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมัน่นคงชายแดนจังหวัดสระแก้วครับก็บอกว่าฝ่ายไทยเรานั้นมีมวลชนชาวบ้านในพื้นที่และก็สื่อมวลชนได้เข้ามาให้กํลาลังใจฝ่ายความมั่นคงและก็แนวหน้าอย่างต่อนเนื่อง แต่ว่าฝั่งกัมพูชาบริเวณบ้านจกเจยและก็บ้านเปลือยจันทรซึ่งตรงข้ามกับหนองจันรหนองยาแก้วนะครับพบความเคลื่อนไหวประชาชนสื่อมวลชนทหารและก็ตำรวจตอนนี้ครับฝ่ายกัมพูชาเองก็ติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยประมาณ40-50ถึงคนและสถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ถือว่ายังคงปกติอยู่แต่ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับกับการลักลอบข้ามแดนเข้ามายัางไทยเราในฝ่ายกัมพูชาเพราะว่าล่าสุดครับกองกําลังบูรพาเนี่ยได้ทําการรัตะเวนเฝ้าตรวจการในบื้นทรับผิดชอบนะครับสามารถตรวจ พบกลุ่มคมเมนหลบซ่อนอยู่ในป่าซึ่งก็เป็นแรงงานชาวกัมพูชาครับจำนวน10คนนะครับชาย7คนหญิง2คนแล้วก็ผู้ติดตามชาย1คนซึ่งจากการตรวจสอบเองครับก็พบว่าไม่มีเอกสารแสดงตน จึงด้ควบคุมแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอยังทะลักเข้ามาหนีตายเข้ามาอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบพี่ว่าครบจบในที่เดียวยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะ ที่ผมต้องบอกแล้วว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเพราะมีรายงานออกมาครับในโซนจังหวัดตราบนั้นพี่น้องชาวไทยเราสุดทนครับ คือโดนของเขเมรมาบินอยู่เหนือหัวทุกวี่ทุกวันก็เลยคว้าปืนยิงโดนครับที่บ้านจำรากซึ่งก็เป็นสานการโดนล่าสุดของเขเมรเองนะครับมีการบินวนเวียนกวนประสาทชาวบ้านทุกทุกคืนเลยสุดท้ายเนี่ยชาวบ้านสุดทนครับคว้าปืนลูกกรดยิงดักไว้ก่อนขณะที่บินผ่านสวนยางพาราแต่ก็ไม่โดนนะครับเพราะว่าโดนขเขมรน,นั้นบิน200เมตรความสูงขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหถ้าจะยิงโดนเนี่ยถือว่าเท่มากๆซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่ามันน่ารําคาญจริงๆนะครับและก็วิตกกังวลกับโดนของกัมพูชาที่ พอตกข้ามตกมืดมาเนี่ยก็จะมาบินวนเวียนอยู่ตามจุดต่างๆครับตั้งแต่ฐานบ้านจำรากจนมาถึงบ้านตะก,กางอําเภอเมืองตราดเลยก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องของโดนยังรบกวนให้เราอยู่หลายพื้นที่เลยครับโดยเฉพาะโซนตราดเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มมาหนักเข้าหนักเข้าเพราะ เ,เ,ขเขาก็จะมีการวางยุทธวิธีแหละว่าจะวางยังไงจะทํายังไงแต่เราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะครับเพราะว่าโดนพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นโดนที่ติดตั้งระเบิดก็ได้ซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องกับบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดด้วยนะครับการบินโดนเนี่ยทะลักเข้ามาทีหนึ่งเนี่ยสิบยี่สิบลำก็คงต้องรอบเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับปิดท้ายกันที่ขอทานอีกแล้วครับหน่วยงานกัมพูชาเนี่ย มีการออกมาร้องขอเงินสนับสนุนจากนานาชาติด้วยในการกำจัดสารเคมีตกค้างที่มีการอ้างว่าเกิดจากอาวุธของฝ่ายใดเราดูดูครับไม่มีอะไรจะทําแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมาใส่ร้ายในเราว่ามีอาวุธสารเคมีแล้วถ้าเกิดนานาชาติเขาเอาให้ข่ามจริงๆหมายความว่าเขาก็เชื่อกับเรื่องนี้นะ ซึ่งเราต้องต้แย้งไปดึงที่สุดเลยเพราะว่าสำนักข่าวカมทามของขมรเองนะครับก็มีการออกมาบอกว่าในความผัดแยง้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา5วันที่ผ่านมานั้นไทยของเราเนี่ยได้ใช้ปืนใหญ่และก็อาวุธหลากหลายประเภทโจมตีฐานที่มั่นกัมพูชาซึ่งก็มีการระบุว่าฝ่ายไทยเราได้ใช้สารเคมีครับรวมถึงกระสุนฟอสฟอรัสขาวในการสู้รบแล้วก็บอกว่าได้ส่งหน่วยงานเนี่ยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญไปเก็บตัวอย่างจากพื้นที่ต้องสงสัยด้วยว่า มีการปนเปื้อนแนวชายแดนหรือไม่ซึ่งบลการตรวจสอบที่เขมินบอกนะครับก็บอกว่าสารเคมีมากกว่า70ชนิดที่อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงในระยะกลางระยะยาวต่อมนุษย์เนี่ยมีในพื้นที่การสู้รบด้วยแล้วก็บอกว่า เราไม่ได้พบเพียงทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็พบสารเคมีอันตรายหลายชนิดที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและก็ทรัพยากรทางการเงินในการกําจัดหรือว่าทําลายแล้วก็ขอเรียกร้องให้พันมิตรด้านการพัฒนาพิจารณาบูรณาการด้าความสะอาดสนับสนุนสํานักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดและก็ความช่วยเหลือของเยอรมกัมพูชาด้วยโอ้โหงานนี้ไม่ไหวจะเคลียรครับสำหรับขมิ้นเอง,เองคือรบกันอยู่ดีๆนะปะทะกันอยู่ดีๆแต่มาใส่ร้ายให้เราซะงั้งงนแล้วถ้าเกิด แต่ที่ผมบอกไปแหละถ้าเกิดอานาชาติเขาสนับสน,นุนเนี่ยหมายความว่าสิ่งที่กัมพูชาทามันได้ผลนะครับอานาชาติเชื่อซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างการที่ออกมาใส่ร้ายเทาแบบโูงแจ้งมันไม่เหมาะไม่ควรเลยนะครับไทยเราต้องมีการตอบโต้โต้แย้งเพราะมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องนี้นะครับเรื่องล่าสุดที่เขเมนออกมาตีข่าวเนี่ยก็บอกว่าไทยของเรายอมปล่อยตัวประกันยอมหยุดยิงคือกุขขาวมาเองแบบนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็มีการปฏิเสธออกมาแล้วนะครับว่าข่าวที่ออกมาจากกัมพูชาทางก้าเงื่อนไขเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเลยเพราะเราไม่เคยคุยกันเรื่องเงื่อนไขตกลงกันว่าจะดําเนินการอะไรบ้าง ที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆถ้าเกิดไม่แก้ปัญหา4ข้อเนี่ยเราบอกไปว่าความสัมพันธ์ก็ยังเดินหน้าไม่ได้นะครับรวมถึงการปล่อยเฉลยศึก18คนด้วยเนี่ยขมนยังไม่ยอม4ข้อเราก็ไม่มีการปล่อยแต่อย่างใดเมื่อวานนี้มีสื่อข่มนหลายสื่อเลยที่ออกมาเล่นข่าวนะครับว่าไทยเรายอมแล้วไทยเราไม่ทําอะไรแล้วยอมที่จะปล่อยเฉลยศึกยอมถอนกาลังสุดท้ายเนี่ยไม่เป็นความจริงสักเรื่องเดียวโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับลูกน้องฮุนเซนเนี่ย กูเรื่องกูข่าวได้มาทุกวี่ทุกวันซึ่งเราก็ต้องตั้งตัวรับมือให้ดีนะครับตั้งท่ารับเลยแหละถ้าเกิดไม่ตั้งท่าเนี่ยเราจะปีไปได้เหมือนกันกับคขมเน,นะครับรู้สึกว่าฮุนเซนก็เริ่มใส่ร้ายมากขึ้นแล้วก็เริ่มเรียกร้องนานาชาติมากขึ้น เดี๋ยวยังไงร,รอชมรอดิตตามกันนะครับกับความคืบหน้าล่าสุดหลังจากนี้และในส่วนของคลิปนี้เองผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเขาเด่นในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายย้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ n f streaming ความบันเทิงครบวงจร